อืมทานสเต็กกันค่ะ
Hmm? Thank you very much.
What is name this one? This steak, darling? What is this?
This is a sirloin steak,
อ่าฮะ
uh, mushrooms and salad.
อืม What is this for me?
Um, you have slow cooked pork belly.
เป็นหมูนะคะ อันนี้หมู ท่าทางน่าจะอร่อย แล้วก็ราดน้ำซุปน้ำซอส อันนี้อาหาร English style, right?
Yes.
นี่คืออาหารอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์อ่า original ของอังกฤษ มันจะมีถั่ว มีถั่วเป็นเหมือนถั่วฝักยาวบ้านเราอะนะคะ แล้วก็มี scallop scallop ก็คือชอบชอบมาก หอยเชลล์นะคะน่ากินไหมคะ
Mm, looks delicious, dear.
มาค่ะ ทานกันค่ะ Scallop ค่ะ อืม อร่อยมาก
How is it? How is it, dear?
อืม very very good อร่อยมากค่ะ อร่อยมากๆ
Would you like to try some of this steak?
Yes. คุณสามีนางจะให้ลองทานสเต็ก อืม อืม No sauce.
What is it, dear? No, it's just with pepper.
อืม สเต็กติดมัน ถ้าได้น้ำจิ้มแจ่วบ้านเราโคตรอร่อยเลย อือฮึ
Mm-hmm.
อืม อร่อยมากค่ะ ทานกันค่ะ อืม เสิร์ฟพร้อม มันฝรั่งบด อร่อย เดี๋ยวจะชิมหน่อย อันนี้ก็คือหมู หมูสามชั้นบ้านเรานั่นแหละค่ะ แต่หมูสามชั้นน่าจะอบ เป็นซี่โครง แต่ว่าคล้ายๆหมูสามชั้น อืม เป็น อืม รสชาติอร่อยค่ะ เพราะว่า อ่า อาจจะเพราะว่าความ ความชินลิ้นของเจี๊ยบแล้ว เพราะว่าปีหนึ่งแล้วที่จะทานอาหารฝรั่งเกือบทุกวัน ก็เลย มัน มันชินลิ้นเราแล้ว ตอนนี้มันก็เลย เออ รู้ว่ารสชาติอาหารฝรั่งที่อร่อยเป็นยังไง ไม่อร่อยเป็นยังไง เจี๊ยบเริ่มรู้แล้ว ไม่ใช่ว่าทุกร้านจะทำอร่อยนะครับ บางร้านก็ทำไม่ได้เรื่อง ก็เรียนรู้จากสามีว่าร้านไหนอร่อยไม่อร่อย รสชาติอาหารฝรั่งอ่ะ อ่า คุณสามีจะบอกว่า เออ อันนี้อร่อยนะ เยอรมันอร่อย ไม่ อันนี้ไม่อร่อย อังกฤษอันนี้อร่อย ไม่อร่อย เราทานไปแล้ว นี่ค่ะเรียนรู้ไป เรียนรู้เรื่องรสชาติอาหาร วัฒนธรรมไปเรื่อยๆ ปีหนึ่งเราได้แค่นี้ แล้วอีก สามสี่ ปีกว่าจะ อ่า ข้างหน้าที่กว่าเราจะได้สอบพาสปอร์ตอังกฤษก็คงจะได้มากกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้ฉันก็เริ่ม อ่า ที่จะลงเรียนภาษาอังกฤษ บี หนึ่ง เพราะว่าเราผ่าน เอ หนึ่ง เราต้องเรียน บี หนึ่ง เพราะว่าเอาไว้สอบ อ่า โอนสัญชาติเวลาเราจะสอบเป็น citizen อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คุณสามีนางก็ช่วยทุกอย่าง ช่วยทุกอย่าง ฉะนั้นจะถึงบอกนะคะว่า ใครก็ช่างที่คิดว่าอยากจะมีแฟนฝรั่ง คุณต้องศึกษาให้ชัดเจนว่าเขารักเราพอไหม เพราะว่าเอกสารทุกอย่างไม่ได้ง่าย จะเป็นแฟนกันแล้วไม่ง่าย ยิ่งเป็นอย่าง อย่างเจี๊ยบแล้วเนี่ย ยิ่งยาก ยิ่งยุ่งยากมาก ถ้าเรื่องแต่งงาน กว่าจะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ทุกอย่างเป็นเงินหมด ทุกอย่างใช้เงินหมด ความใจดีของทุกคนที่รักเราด้วย คู่รักเราด้วยว่าเขาจะใจดีพอที่จะทำให้เราได้ทุกอย่างไหม คุณสามีอะ นาง support ทุกอย่าง ทำงานไปด้วย บางคนเรื่องเอกสารเป็นเรื่องซีเรียสเขาไม่อยากจะ จะ
Chef missed one of your scallops, so there we go. Sorry about that.
อ๋อ thank you นางให้เอา
<laughs> All right.
scallop มาลอง You have
No, you eat dear. It's your favorite. And here, have some mushrooms as
อืม สามีนางรู้ว่าเราชอบ scallop เนี่ยนางก็จะ เขาเอามาให้ลองนางก็จะให้เรากินคนเดียว
Mm. It's your favorite, I know, isn't it? How is it, dear?
อืม Very good.
Do you like some more mushrooms?
อืม have enough. อย่าคิดที่จะบอกว่า เออ สมัยก่อน ใช่ไหมคะ ก็จะว่า เออ อยากได้ อ่า มีแฟนฝรั่งรวย ๆ อย่างงั้นอย่างงี้ จริง ๆ แล้วล่ะ รวยจนไม่สำคัญหรอก เพราะว่า อ่า ใช่ค่ะ เงินเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ แต่ว่าถ้าคุณมีเงินอย่างเดียว คุณไม่มีความรัก มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ถ้าเรามาอยู่ต่างประเทศ แต่ถ้าคุณมีความรักมากกว่าเงิน เงินสามารถหาได้ แต่ถ้าคนที่รักเรา พร้อมที่จะ support เราเดินเคียงข้างเราไปทุกอย่าง เงินหาง่ายมาก เพราะเรา เราทำอะไรได้หลายอย่าง ถ้าเราไม่รู้ ไม่เกี่ยงมัน จำไว้นะคะ จะบอกว่า อืม หาแฟนฝรั่งรวย ๆ ให้หน่อย ดี ๆ หน่อย ฝรั่งรวย ๆ บางคนเขาก็ไม่มาเอาเราหรอกค่ะ ถ้าไม่ใช่ดวงวาสนาจริง ๆ เขาจะผ่านมา ยากดีมีจนจะผ่านมาหมดค่ะ เอาคนที่รักเราได้ พร้อมที่จะ support เราได้ทุกเรื่อง แล้วเราควรจะมีความสุข บางคนแต่งงาน ไปแต่ตัว หัวใจไม่ได้มีเลย ถูกกดขี่ข่มเหง ไม่อะค่ะ เจ๊ไม่เป็นคนที่ไม่ทนอย่างนั้น คุณสามีเนี่ย ถ้าเจ๊ไม่เคยทำร้ายเขานะ ชีวิตเขาจะแบบ perfect มาก แต่เราก็ เราก็ยังโชคดีที่เราเป็นคนรู้จักสำนึกบาปบุญคุณโทษ ที่กลับมาทำวันนี้ให้มันดีที่สุด ก็เจี๊ยบอยากจะฝากไว้ว่า ใครที่ดูคลิปเจี๊ยบเนี่ย ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปดิ้นรนที่ว่า เออ อยากจะได้แฟนร่ำรวยอย่างนั้นอย่างนี้ ขอให้เขารักเรา เอาเรามาได้เถอะค่ะ เยอะแยะที่อาชีพจะสร้างรายได้ที่นี่ งานขั้นต่ำมันก็มากกว่าเมืองไทยโข ถ้าคุณเป็นคนขยัน ไม่ขี้เกียจ เยอะแยะหลากหลายอาชีพที่จะทำให้คุณมั่งมีสีสุขได้ ที่แน่เขามีรัฐสวัสดิการรองรับ เป็นสิ่งที่สำคัญ สิทธิที่คุณจะได้ สิทธิที่คุณจะพึงจะได้ นั่นแหละคือสำคัญที่เราต้องได้ เราต้องเรียนรู้ไปทุกๆอย่าง สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ไม่มีอะไร ก็พูดเรื่อยเปื่อย ก็อยากจะให้ความรู้ประมาณหนึ่งว่าไม่ต้อง ไม่ต้องไป สรรหาความสุข ไม่ต้องไป สร้างความสุขที่แบบปลอมๆ สร้างความสุขด้วยตัวเราเองนี่ค่ะ เรียวๆนี่แหละ อืม มีชีวิตจริงที่ไม่ต้องไปเพ้อฝันหาความสุข เราสร้างด้วยตัวเราเองได้ความสุขค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย